ยี่สิบ ปีทำงานที่นี่ไม่เคยทำผิด หัวหน้าใหม่อายุ ยี่สิบแปด มาแค่เดือนเดียว สั่งย้ายไปทำงานแผนกแม่บ้าน พี่สมพรอายุ ห้าสิบ พนักงานบัญชีฝีมือดี ทำงานมาตั้งแต่บริษัทเปิด วันนี้ถูกกลั่นแกล้งให้ลาออก ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา พี่สมพรทำงานตั้งแต่บริษัทมีพนักงาน สิบ คน จนวันนี้มี ห้าร้อย คน ไม่เคยมาสาย ไม่เคยขาดงาน ทุกคนเรียกผมว่าคุณเจมส์ หัวหน้าใหม่จบโทจากอเมริกา อายุ ยี่สิบแปด ลูกเจ้าของบริษัท ผมจะ restructure ทุกอย่าง และเป้าแรกคือ พนักงานเก่าอายุมาก การกลั่นแกล้งเริ่มต้นขึ้น พี่สมพร ภาษาอังกฤษพี่ไม่ดี meeting ต่อไปใช้อังกฤษทั้งหมด ถ้าตามไม่ทันก็ขอให้ลาออก พี่สมพรโดนย้ายงาน ห้า ครั้งใน สอง เดือน จากบัญชีไป เอช อาร์ ไปคลังสินค้า สุดท้ายไปทำความสะอาด พี่แก่แล้วทำงานช้า gen ใหม่ทำได้เร็วกว่า สิบ เท่า คุณเจมส์พูดต่อหน้าพนักงาน ห้าสิบ คน วันนั้นประชุมใหญ่ประจำปี คุณเจมส์ประกาศต่อหน้าผู้ถือหุ้น เราจะลด deadwood ออก สามสิบเปอร์เซ็นต์เริ่มจากพนักงานอายุมากที่ไร้ประสิทธิภาพ พี่สมพรถูกเรียกชื่อคนแรก ตัวอย่างคือคุณสมพร ยี่สิบ ปีทำงานแบบเดิมๆ ไม่พัฒนา ทันใดนั้นเสียงดังขึ้น ขอโทษค่ะ ผู้หญิงคนหนึ่งลุกขึ้นยืน ดิฉันคือ ซี เอฟ โอ จากสำนักงานใหญ่ญี่ปุ่น คุณสมพรคือคนที่ทำบัญชีให้เราตรวจสอบทุกปี ยี่สิบ ปีไม่เคยผิดแม้แต่บาทเดียว เธอคือ Asset ไม่ใช่ Deadwood ซี เอฟ โอ เปิดเอกสาร คุณเจมส์ ฉันตรวจพบว่าคุณโกงเงินบริษัท สิบ ล้านบาทในเวลาแค่ สอง เดือน อะไรนะ ผมไม่ได้ทำ มีหลักฐานค่ะ คุณสมพรเป็นคนเจอ แต่เธอแจ้งมาที่สำนักงานใหญ่โดยตรง คุณเจมส์ถูกไล่ออกทันที ถูกฟ้องคดีอาญาติดคุก ห้า ปี พ่อที่เป็นเจ้าของบริษัทเสียใจจนป่วย พนักงานใหม่ที่คุณเจมส์จ้างมา ล้วนเป็นพวกพ้องที่ช่วยโกงเงิน ทั้งหมดถูกจับ จากคนที่กลั่นแกล้งคนอื่นให้ออก กลายเป็นคนที่ต้องออกเอง แถมติดคุกด้วย พี่สมพรได้เลื่อนเป็นผู้จัดการฝ่ายบัญชี ประสบการณ์ ยี่สิบ ปี มีค่ามากกว่าปริญญาโท สำนักงานใหญ่ให้รางวัล หนึ่ง ล้านบาท อายุเป็นแค่ตัวเลข ความซื่อสัตย์และประสบการณ์คือทรัพย์สิน อย่าให้ใครมาดูถูกเรื่องอายุ วันนี้พี่สมพรสอนพนักงานรุ่นใหม่ ทำงานด้วยความซื่อสัตย์ ความดีจะปกป้องเราเสมอ ถ้าถูกกลั่นแกล้งในที่ทำงาน อย่ายอม เก็บหลักฐาน แจ้งผู้บริหาร ความจริงย่อมชนะเสมอ แฮชแท็ก อย่ากลั่นแกล้งคนทำงาน พนักงานเก่ามีค่า ความดีย่อมชนะ